สวัสดีตอนเช้า 早上好你好大家好 Good morning พูดแล้วก็ทักทายหลายภาษาเด้อจ้ามารอบนี้เนาะ เรามาเที่ยวต่างประเทศเราก็ต้องเว้าให้มันได้หลายๆภาษาเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 27 เดือนธันวาคม 2567 เป็นวันที่ 5 ที่เรามาเที่ยวในจีนแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราก็จะไปเที่ยวที่ต๋ากู่กลาเซีย หรือธารหิมะน้ำแข็งต๋ากู่ เขาบอกว่าธารหิมะน้ำแข็งนี่เป็นธารหิมะน้ำแข็งที่เล็กที่สุดในโลก ค้นพบโดยชาวญี่ปุ่นจ้า ไปศึกษาหาข้อมูลเอานะ ถ้าใครอยากรู้ พู้นแหล้ว ตอนนี้เราก็นั่งรถโค้ชไปนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในรถเนาะจ้าเนาะ สองข้างทางก็บรรยากาศดี สวย สวยงาม สวยงามกับต้นไม้แห้ง <laughs> เอ้า แม่นงัวรึจามรีนั่น ถึงอากาศสิแห้ง ต้นไม้สิแห้ง แต่ก็งาม เพราะว่ามันมี อิหยังอะ น้ำแข็งติ รำไรรำไรนะจ๊ะ ก็พอได้เห็นได้เบิ่งอยู่ สวย ภูเขาก็ใหญ่ ระหว่างสองข้างทางนี่ก็งาม แต่เขาก็สิมีหม้องจอดให้เบิ่ง หม้องจอดให้ถ่ายรูปนะจ๊ะ อันนี้ก็คือหม้องจอดหม้องที่หนึ่งนะจ๊ะ นักท่องเที่ยวที่มาหม้องนี้นะจ๊ะ ห้ามวางกระเป๋าจ้ะ เพราะว่าลิงหลาย ลิงมันก็สิญาดกระเป๋านะจ๊ะ แล้วก็สิแล่นหนีจ้ะ เห็นนักท่องเที่ยวจีนสองผู้บ่าวผู้สาว เพิ่นวางกระเป๋าได้แล้ว ว่าสิถ่ายรูป ลิงก็ญาดไปล่ะ บ่ได้ถ่ายรูปให้เบิ่ง อันนี้นะจ๊ะเป็นจุดแรกที่จอดนะจ๊ะ ให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปของทะเลสาบกับภูเขา ภาพนี้คล้ายๆของจิวจ้ายโกวนิดนึง ซูมไปที่ภูเขา แพลนไปที่ภูเขา แล้วก็พาไปต่อนะจ๊ะ ขึ้นรถได้ก็ไปต่อนะจ๊ะ ทุกคนต้องฟ้าวขึ้นรถนะจ๊ะ ถ้าขึ้นบ่ทันก็ต้องรอรอบใหม่ รอคันใหม่นะจ๊ะ ในกลุ่มของเรามันสิมี 20 คนเนาะ เพิ่นก็คาแต่ถ่ายรูปแล้ว บัดทีนี้ไกด์ฮ้องเอิ้น โอ้ย ขึ้นรถได้แล้ว ขึ้นรถได้แล้ว เพิ่นคาแต่ถ่ายรูป บัดทีนี้เพิ่นขึ้นรถบ่ทัน ประตูรถปิดก่อน บัดนี้ก็ต้องได้ท่ารถคันใหม่มา เพื่อที่สิไปหาหมู่ในกลุ่มข้างหน้าเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะจ๊ะ ถ้าเขาเอิ้นให้ขึ้นรถก็ฟ้าวเด้อ จั่งซั้นสิได้ตกรถเด้ บ่ได้พ้อหมู่เด้ เดี๋ยวไปพ้อหมู่อีกเที่ยข้างหน้าพู้นแหล้ว เราก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศนะคะ ก็สิเป็นบรรยากาศของฤดูหนาว เข้าสู่ฤดูหนาวของประเทศจีน หิมะไม่มี มีแต่ต้นไม้แห้ง อยากมา เอ้า สงสัยก่อนหน้านี้หิมะตกเพราะว่าเหนือน้ำทะเลสาบรู้สึกจะเป็นน้ำแข็งนะคะ เออ อีหลีเนาะ เป็นน้ำแข็งวะ เออ ก็สวยไปอีกแบบ บ่เคยเห็น ลงไปเล่นเป็นสกีได้บัดนี้ อันนี้คือจุดที่2ที่เขาให้จอดลงถ่ายรูปนะคะ อุ้ยสวย นึกว่าภูเขาเอลป์พู้นแหล้วปานเคยไป เอลป์นี่อยู่ไสน้อ อังกฤษแม่นบ่ฮึ ไอร์แลนด์ เอ้ย บ่รู้จัก ไปหาข้อมูลเองจ้า เมื่อต่างคนต่างถ่ายรูปฟ้าวๆสู้ฟ้าวๆเดี๋ยวคนสิมาก่อน อ่ะ ว้าว อันนี้ทะเลสาบนะจ๊ะ สงสัยหิมะตกหนาวคัก อากาศแถวอุทยานนี่ แถวตากูกาเซียนี่หนาวอีหลี ถ้าบ่หนาวคักนี่เหนือน้ำทะเลสาบคงสิบ่เป็นน้ำแข็งดอกเนาะจ้าเนาะ บัดทีนี้เขาก็พาไปเรื่อยๆขึ้นรถไปอีกจ้ะ ชมบรรยากาศสองข้างทางไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ใดๆคือสวยมาก สวยงาม นั่งพากย์ไปนี่ก็จำบรรยากาศได้อยู่เดะ หนาวหนาว อากาศหนาวแรง ข้างล่างบ่ทันได้ขึ้นเทิงตากูกาเซียนะ ก็ว่าหนาวคักแล้ว ขึ้นไปข้างเทิงแฮ่งหนาวคัก อันนี้นะคะเราก็มาฮอดแล้วค่ะก็บอกให้นักท่องเที่ยวนะคะ ไปเข้าห้องน้ำก่อน ก่อนที่สิขึ้นไปนะคะเราก็สิไปซื้อตั๋ว เพื่อที่สินั่งกระเช้าขึ้นไปข้างเทิงนะคะ ก่อนสิไปก็พากันแชะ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 รูปก่อนจ้า
ตอนนี้ก็กำลังจะ <laughs> ถึงทางขึ้นตากูนะจ๊ะ หนาวไหมจ๊ะ
หนาว ลมด้วยหนาวด้วย
เอ้ยมันมองไม่เห็น ไม่อยากเหนื่อยต้องเดินถอยหลังเฮ้ยจะได้เห็นวิว
เดินถอยหลัง อ๋อ
พระจือเขาเอาพระจือหน่อย สวยสวยสวย
ยามเว้าปากก็แข็งนะคะ เพราะว่าอากาศมันหนาวแรง นี่เราก็สิย่างเข้าไปข้างในนะคะ เพื่อที่สิไปซื้อตั๋วขึ้นกระเช้า หรือว่าซื้อตั๋วแล้วก็บ่จักรอดูคลิปก่อนนะจ๊ะว่าเราซื้อตั๋วหรือยัง
สวัสดีตอนเช้าที่ ตากูกาเซียนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแมวมือนี่ก็เป็นสาวมองโกเลียว่าแมนวะใส่หมวกซื่อๆอ่ะ Good morning everyone. Now we are in
เห็นควันไหม
ตากูกาเซียจ้า
หนาวจริง
แก้มแดงๆไม่ได้กินแครอทนะจ๊ะ ฮู้ฮู้แทนแทนได้ตั๋วมาแล้ว ตอนนี้กำลังจะเดินเข้า
หมวกมันไม่ตรง เฮ้ยมันหูหมี หมีเขาก็มีหมีเหมือนกันเนี่ย
ไหน
ตรงไหมครับ
ไป ตามมา หนาวไม่หนาว
แม่พี่อ้อน
หนาวไม่หนาว
ไม่คิดจะถ่ายพวกไอ้บ้างเลยเหรอ
ตอนนี้นะจ๊ะเรากำลังจะขึ้นไปทางต๋ากู่กลาเซียร์นะจ๊ะ อยู่ในกระเช้าอยู่ มองลงไปข้างล่าง เสียวเสียว โอ้ย ปีนต้นมักสีดาว่าคักแล้ว อันนี้เสียวคักก็ปีนต้นมักสีดา
อย่ามองลงข้างล่าง
มันสั่นจังวะ
รถสั่น
ถ้าเบิ่ง ขี้มูกย่อย
นี่ก็เป็นวิวตอนเฮาขึ้นกระเช้านะจ๊ะ โอ้ย ทั้งสวย ทั้งเสียว เป็นการขึ้นกระเช้าที่เสียวมาก สูงมาก การขึ้นกระเช้านะจ๊ะก็ขึ้นประมาณ 15 นาทีจ้ะ ค่อยๆขึ้นจ้ะ ขึ้นได้เที่ยละ 8 คนนะจ๊ะเนาะ หลายกว่านี้บ่ได้เด้ อันตราย ชมวิวข้างๆไปก่อนนะจ๊ะ เวลากระเช้าผ่านเสานะคะ มันก็สิดังกึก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 โอ้ยเสียวเสียวคักย้าน ในใจ โอ้ยอย่าขาดเด้ออย่าขาดเด้อ <laughs> อันนี้แหละเนาะจ้ะคนเฮาคนขี้ย้านเนาะจ้ะขี้ย้านแต่แฮ่งอยากไป เอออดเอาแล้วว่าอยากมาพ้อความสวยความงาม ในใจก็คิดว่ายามใดน้อสิฮอดข้างเทิงคือนานฮอดแท้ ใกล้สิบ่ไหวแล้วเด้อ เล่นกล้องเซลฟี่ถ่ายไปเรื่อยๆจ้า เห็นเนาะเฮาโดนๆได้มาหามาท่องมาเที่ยวหลัง ต่างประเทศเที่ยเฮาก็ต้องเก็บภาพไว้หลายๆ เออเอาไว้เป็นที่ระลึก เป็นที่ระทึก 1 2 3แชะ แชะ แชะ แชะแชะแชะเอ้ยปานเพิ่นคักกุ้ยพุ่นน่ะ เอ้ยเจเดียเอ้ย
สวยไหมคะข้างหลังสวยไหม เฮ้ยงามบ่งามบ่ ว้าว it's beautiful เฮ้ย เย็บปะหมายถึงนุ้ย <laughs>
โอเค ใกล้สิฮอดข้างเทิงแล้วนะจ๊ะก็สิเห็นยอดของตากูนะคะ ขึ้นไปข้างเทิงก็สิมีหม้องพักให้นักท่องเที่ยวได้กินกาแฟกินมาม่ากินขนมมีอิหยังขายอยู่ข้างเทิงพร้อมนะจ๊ะ เพื่อที่นักท่องเที่ยวสิได้พัก แบบว่าข้างเทิงมันหนาวแรงบางคนก็บ่อยากออกไปย่างข้างนอกนะจ๊ะก็นั่งข้างในจ้า
น่าจะร้อน
ใดๆก็ชมบรรยากาศไปก่อนนะจ๊ะ เราจะไม่ตัดและไม่ต่อค่ะ เพราะว่าเสียดายรูปภาพที่เราถ่ายมานะจ๊ะ เบิ่งไป ซ้าย ขวา วาย เหวทั้งนั้นเลย ซ้ายก็ภูเขา ขวาก็หุบเขานะจ๊ะ โอ้ย น้ำใดสิฮอดน้อ เอ้ย
ดีแล้วที่เขาเช็คกระเช้าก่อนเรามาเนี่ย
กลุ่มที่มาเที่ยวรอบนี้นะคะ โชคดีมากเลยจ้ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะจ๊ะ กระเช้าที่ขึ้นตากูกาเซียนะคะ ปิดจ้ะ ปิดตั้งแต่ต้นเดือนธันวานะคะ เพิ่งจะเปิดวันที่ 20 ธันวาจ้ะ โชคดีมากเลยที่มาทันตอนกระเช้าเปิดจั่งซั้นบ่ได้ขึ้นมาเทิงนี้แน่เลย และแล้วเราก็มาถึงข้างบนตากูกาเซียนะคะ อากาศหนาวมาก ติดลบ 15 องศาจ้า ข้างล่างว่าหนาวแล้วข้างเทิงแฮ่งหนาวคัก โชคดีเราศึกษาข้อมูลมาก่อนว่าถ้าสิมาตากูกาเซียนะคะเราต้องใส่เสื้อผ้าหนาแน่นรัดกุมนะคะ ใส่ปานมิชลินจ้ะ ใส่ชุดยังกับมิชลินนะคะ ปุ้มปุ้ยจ้า อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศข้างเทิงตากูกาเซียนะคะก็สิมีนักท่องเที่ยวพากันมาเบิ่งมาถ่ายรูปส่วนมากก็ถ่ายรูปล่ะจ้า เราก็ขอเบิ่งด้วยตาเนื้อนะจ๊ะ สวยงามมาก ผู้ใดอยากถ่ายรูปกับก้อนอิหยังนี่ก้อนหินที่สลักว่าตากูกาเซียนะจ๊ะก็ต้องเข้าแถวจ้ะ แต่เราบ่ถ่ายจ้ะขี้คร้านรอแถวนะจ๊ะ แถวก็ยาวเกิน เราก็ได้แต่แพลนกล้องถ่ายบรรยากาศถ่ายคนมาให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ ว่าสิแซงเข้าไปถ่ายอยู่แต่ว่าบ่กล้าอยากอาย เพราะว่าคนที่เข้าแถวรอกันหลายเกิน นี่นะจ๊ะคนหลายแรงอยากได้ภาพสวยก็คือสิยากอยู่เพราะว่าคนหลาย ถ้าเราอยากได้ภาพว่ายืนถ่ายอยู่ผู้เดียวบ่มีคนอยู่ข้างหลังจั่งซี้ต้องไปตัดรูปคนรีทัชรูปคนออกนะจ๊ะ ภูเขาหิมะตากูกาเซีย สวยงามมาก แต่เขาบอกว่าอีก 50 ปีข้างหน้าจะละลายว่าซั่นโอ้ยคือเป็นตาเสียดายแท้ ดีแล้วที่เราได้มาเห็นครั้งหนึ่งในชีวิต คนก็ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มถ่ายรูปกันไป เราได้แต่แบบนี้แหละ เพราะว่าบ่มีคนถ่ายให้ เพื่อนๆหายไปไหนไม่รู้กลัวลื่น บางคนนะคะบ่ได้ใส่แนวกันลื่นรองเท้ามานะคะย่างไปถ่ายรูปย่างเหยียบหิมะ หิมะบางหม้องก็เป็นน้ำแข็งมื่นตุบมื่นตุบ โอ้ย อ้าวผู้บ่าวมาแต่ทางใดนี่ว้ายติดกล้องฉันเสยว้ายผู้บ่าวจ๋ามาแต่ทางใดจ๊ะเอ้นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างเทิงนะจ๊ะ ข้างเทิงต๋ากู่กลาเซียร์นะจ๊ะ อันนั้นก็สิเป็นสระนะคะ อยู่ข้างล่างเป็นสระน้ำ ซึ่งมันเป็นหิมะตกใส่มันก็เลยกลายเป็นสีนั้นนะจ๊ะ ถ้าเป็นฤดูร้อนน่ะ น่าจะเป็นสีน้ำ สีทะเล จั่งซี้นะคะ ภาพมุมสูงของต๋ากู่กลาเซียร์ ทั้งภูเขาและหิมะ สวยงามมากเลย นี่หรือกระเช้าที่ฉันขึ้นมา โอ้ สูงขนาดนี้มาได้ยังไงเนี่ย เออ แจ๋ว แจ๋วอีหลี ประเทศจีนนี่อิหยังก็อลังการหมดเนาะจ้ะเนาะ สวยงาม ป๊าด นึกว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์ พู้นน่ะ อู้ย ซูมให้เห็นคักๆกันนะ ว้าย ไม่ต้องไปเลยค่ะ อันนี้คือสวิตเซอร์แลนด์แดนมังกรอีหลี ตอนนี้นะจ๊ะเราก็สิลงได้เวลาลงแล้วจ้ะ เพราะว่าเราช้าที่สุดในกลุ่มแล้วนะคะ ไกด์ก็มาท่านำนะจ๊ะ ไกด์แอนคนสวยจ้า ไกด์บอกว่าเราหมดเวลาแล้วนะคะ เราต้องรีบลงแล้วค่ะอุ๊ยขอโทษค่ะ พอดีถ่ายรูปเพลินพุ่นเด้แก้โตก็ขอโทษกลุ่มทัวร์นำกันหลายๆนะจ๊ะ เพราะว่ากลุ่มเรามักถ่ายรูปจนลืมเวลานะจ๊ะ นี่ล่ะเขาจั่งเอิ้นมาเที่ยว บ่แม่นหนาวแล้วพากันลงไปแต่ล่างหนีความหนาว แต่กลุ่มเราหนาวปานใดเราก็อดเอาจ้า เพราะว่าโดนโดนหรืออาจจะเป็นชาติจั่งสิได้มานะจ๊ะ นี่ก็คือภูเขาหิมะต๋ากู่กลาเซียที่อยู่ในประเทศจีน เมืองเฉิงตู มาได้ไม่ลำบาก มาโดยทัวร์ แต่ถ้ามาเองก็ต้องเป็นคนที่สามารถพูดภาษาจีนสื่อสารภาษาจีนได้ และใช้แอปพลิเคชันการจ่ายเงินอะไรต่างๆของคนจีนนะจ๊ะ อันนี้แนะนำไว้ก่อนเนาะจ๊ะเนาะ วันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย ใจเจียน。